ต่อไปนะครับเราจะมาลองปรับโทนสีของภาพกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยส่วนของการปรับภาพให้สว่างขึ้นเฉพาะส่วนนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า dot tool นะครับ ซึ่ง dot tool นั้นก็จะเป็นเครื่องมือที่ปรับความสว่างของภาพเฉพาะบางส่วนให้สว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยสีของภาพเองนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือเป็นการสร้างไฮไลท์ให้กับภาพ โดยในตัวอย่างนะครับ ผมจะปรับลักษณะของภาพดอกไม้ที่ค่อนข้างมืดตรงนี้ให้สว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เปิดภาพขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้มาที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ ก็จะมี dot tool burn tool แล้วก็ sponge tool นะครับ เริ่มต้นกันที่ dot tool ก่อนนะครับ วิธีการนะครับก็สามารถจะปรับหัวแปรงนะครับได้จากรายละเอียดด้านบนนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ส่วนที่ผมต้องการจะปรับให้แสงหรือว่าความสว่างเพิ่มมากขึ้นก็คือส่วนตรงกลางของภาพนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการคลิกนะครับ แล้วก็เกลี่ยสีไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าลักษณะของภาพนั้นก็จะมีความอิ่มตัวของสีนะครับทำให้บริเวณตรงกลางนั้นสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับนำไปใช้ได้นะครับสำหรับวิธีการนี้เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบกับภาพต้นฉบับให้ดูนะครับนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่ผ่านการปรับมาแล้วนะครับ ทางด้านขวามือนี้จะเป็นภาพต้นฉบับนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะของภาพนั้นจะมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการปรับภาพนะครับ ให้สีเข้มขึ้นเฉพาะส่วนด้วยในส่วนของคำสั่ง Burn to นะครับ เป็นเครื่องมือปรับให้ภาพนั้นมืดลงบางส่วน หรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็นการสร้างเงาให้กับภาพนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดภาพหนึ่งขึ้นมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าภาพนั้นค่อนข้างจะสว่าง วิธีการก็ให้คลิกที่เครื่องมือที่มีชื่อว่า Burn to นะครับ แล้วก็วิธีใช้งานก็ปรับหัวแปรงต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็ลากผ่านบริเวณหรือว่าจุดที่เราต้องการนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าจะมีการเพิ่มเงาหรือว่าเพิ่มความเข้มของแสงลงไปนะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้งานดูคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ดูมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานได้นะครับสำหรับคำสั่งนี้นะครับ ต่อไปอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เป็นการปรับให้ภาพนั้นมีสีซีดลงโดยใช้คำสั่ง Sponge Tool นะครับ ปิดภาพนี้ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ ที่ภาพนี้ก็เปลี่ยนเครื่องมือก่อนนะครับ ให้มาที่ Sponge Tool นะครับ วิธีการในที่นี้นะครับ ผมจะคลิกเมาส์นะครับ เลือกในส่วนของที่โหมดนะครับเป็น Desaturate นะครับ ก็คือทำให้ซีดลงหรือว่าให้จางลงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่งที่เป็น Saturate ก็จะทำให้สีนั้นอิ่มมากขึ้นนะครับ แต่เพื่อจะเห็นภาพนะครับ ผมจะทำให้สีที่บริเวณเส้นผมของนางแบบตรงนี้นะครับ ซีดลงนะครับ เมื่อเลือกที่ Sponge แล้วก็สามารถจะคลิกได้นะครับ คลิกแล้วก็เลื่อน ภาพที่ได้นั้นก็จะคล้ายๆกับเป็น grayscale นะครับ คล้ายๆกับภาพขาวดำนะครับ ครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะของสีที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้สีนั้นซีดลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็นำไปใช้งานได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งในการใช้เครื่องมือหลากหลายนะครับ ก็จะทำให้ได้ภาพหรือว่าลักษณะของงานที่แปลกตาออกไปนะครับ ถ้าเราทำไปได้เรื่อยๆนะครับ สีของนางแบบก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนกับเป็นสีขาวเลยนะครับ ครับ ก็ลองนำเอาเครื่องมือที่ได้แนะนำเกี่ยวกับการปรับโทนสีของภาพไปใช้ในการทำงานดูนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเราจะไปดูเรื่องของการทำสำเนาภาพนะครับ